บทที่สิบเอ็ด พันตรีพิบูลสงคราม พันตรีพิบูลสงคราม พันตรีพิบูลสงครามยกเป็นนามชาติไทย เกียรติศักดิ์อันสูงสุดอย่าลืมบรรพบุรุษของไทย พันตรีพิบูลสงคราม เสียงร้องเพลงดังเจ้าแจ้วดังมาจากประตูรั้ว คนอายุแปดสิบสี่กำลังดายหญ้าอยู่ในสวนหลังบ้าน จึงอดไม่ได้ที่จะหันไปมอง ประมาณเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน หลานชายจะหาบสาแหรกเปล่ากลับมาบ้าน หลังจากขายของหมด หากเดินร้องเพลงเข้ามาแปลว่าวันนั้นขายดี วันไหนขายไม่ดีก็จะไม่มีเสียงเพลงจากเขา นอกจากเพลงพันตรีพิบูลสงครามแล้ว อีกเพลงหนึ่งที่ยายได้ยินเขาร้องเป็นประจำก็คือ เพลง ธงไตรรงค์โดยเฉพาะเนื้อร้องที่ว่า สีแดงคือชาติสีขาวคือพระศาสนา สีน้ำเงินนั้นหนาคือพระมหาจักรพงศ์ นั้นยายชอบนักชอบหนา ฟังแล้วเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ซึ่งเป็นชาติอิสระไม่ขึ้นกับใคร มีพระศาสนาเป็นเครื่องนำทางชีวิต และมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นที่รวมแห่งความจงรักภักดีของคนในชาติ ยายกินข้าวเช้ากันเถอะ หลานชายตะโกนเสียงแหลมด้วยหิวข้าว และแม้จะหิวเพียงใดก็ต้องกลับมากินข้าวที่บ้าน เพราะยายสั่งว่า อย่าไปซื้อข้าวกินนะหลานเสียดายตัง ข้าวบ้านเรามีเยอะแยะ เอ็งขึ้นไปจัดสำรับก่อนสิเสร็จแล้วค่อยเรียกยาย อย่าลืมล้างมือล้างไม้ให้สะอาดเสียก่อนล่ะ ยายบงการเมื่อหลานชายต้องไปขายของแต่ดึกแต่ดื่นเช่นนี้ หน้าที่การหุงหาอาหารจึงตกเป็นของยาย แล้วยายขึ้นมาเร็วๆนะครับ ผมหิวจนตาลายแล้ว หนุ่มน้อยรู้ดีว่าที่ยายไม่มาทันทีเพราะไม่ต้องการเสียเวลามานั่งคอย กว่าเขาจะจัดการสำรับเสร็จยายก็ดายหญ้าไปได้อีกศอกหรือสองศอก ทุกเวลานาทีมีค่าสำหรับยายเสมอ ยาย ผมทำงานใช้หนี้ยายมากี่วันแล้วครับ หลานชายถามขณะส่งจานสังกะสีบรรจุข้าวสวยให้ยาย เขาหาบของไปขายได้สิบวันแล้ว แต่ถ้ายายจำไม่ได้ เขาก็จะบอกว่าสิบสองวัน ซึ่งแปลว่าเขาได้ใช้หนี้ยายไปหนึ่งบาทกับ ยี่สิบสตางค์ นี่ค่าชีวิตไอ้โต้ง เจ็ดวันกระมัง ยายแกล้งจำไม่ได้ ด้วยหมายจะทดสอบความซื่อตรงของคนเป็นหลาน มือข้างที่กำลังจะเปิบข้าวเข้าปากชะงักลง ปากเถียงว่า สิบสองวันต่างหาก รู้สึกดีใจที่ยายจำไม่ได้ ไอ้หนู เอ็งโกงยายสองวันเชียวนะ ไม่มากไปหน่อยหรือหลาน คนอายุแปดสิบสี่ พูดขณะจุ่มมือลงในกระมังที่ใส่น้ำสำหรับชุบมือเวลารับประทานอาหาร ผมเปล่าโกง แต่ผมจดของผมไว้ ยายนั่นแหละขี้โกง ทั้งขี้โกงและขี้ลืม เขาถือโอกาสใส่ความคนเป็นยาย ยายไม่ลืมหรอกไอ้หนู เรื่องอย่างนี้ยายไม่มีวันลืม ยายพูดหลังจากกลืนข้าวลงคอแล้ว แต่ยายอายุตั้งแปดสิบสี่แล้วนะครับ คนวัยเนี่ยมักขี้หลงขี้ลืม หลานชายพูดทั้งที่ข้าวเต็มปาก ไอ้หนู ยายสอนกี่ครั้งกี่หนแล้วว่า เวลาข้าวอยู่ในปากห้ามพูด แล้วเวลากินข้าวก็อย่าเอานิสัยลิงมาใช้ คนเป็นยายถือโอกาสอบรมมารยาทให้คนเป็นหลาน เอานิสัยลิงมาใช้ยังไงครับ หนุ่มน้อยไม่เข้าใจ ก็อมเสียจนแก้มตุยทั้งสองข้างเลยนะสิ ที่ลิงต้องทำอย่างนั้น เพราะมันกลัวจะถูกแย่ง แต่นี่เองไม่จำเป็นต้องทำอย่างลิง ไม่มีใครแย่งเองหรอก ค่อยๆกินก็ได้ ต้องฝึกไว้เสียตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ในวันข้างหน้าถ้าเองไปบวชเป็นพระ ขืนไปทำอย่างนี้ก็ผิดวินัยแย่ พระพุทธเจ้าท่านสอนละเอียดนะไอ้หนู เริ่มตั้งแต่มารยาทในการขบฉัน กระทั่งถึงการขับถ่ายของเสีย ยายไม่เคยบวช แถมยังอ่านหนังสือไม่ออก แล้วยายรู้ได้ยังไง หลานชายถามแกมเย้ยหยัน ความรู้ไม่ได้อยู่ที่ตำราเท่านั้นนะหลาน การสดับตรับฟังจากผู้ที่ทรงความรู้ ก็ทำให้เกิดปัญญาได้ จริงอยู่ที่เองว่ายายไม่เคยบวช แล้วก็อ่านหนังสือไม่ออก แต่ที่ยายรู้เพราะพระท่านสอน หลวงพ่อช้างอีกละสิ เอาเถอะ จะหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่ ท่านสอนก็จำเอาไว้ โดยเฉพาะหลวงพ่อช้างนั้น ท่านเป็นพระที่เคร่งวินัยมาก แถมเก่งทางด้านปริยัติและปฏิบัติ เมื่อเองบวชก็ขอให้เก่งอย่างท่านนะไอ้หนู ยายคาดหวัง รับรอง ผมจะให้เก่งกว่าท่านสักร้อยเท่า ยายคอยดูก็แล้วกัน หนุ่มน้อยโว คนดีเขาไม่พูดยกตนข่มท่านหรอกนะหลาน แต่เขาจะอ่อนน้อมถ่อมตน ยายขัดเสียงเรียบด้วยไม่ชอบให้หลานคุยโวโอ้อวด โอ้ย ผมชักรำคาญแล้วนะ อะไรอะไรก็สอนสอนสอน จนผมเบื่อฟังจะแย่อยู่แล้ว อยู่โรงเรียนครูก็สอน กลับมาบ้านเจอยายสอนอีก หนุ่มน้อยพูดอย่างรำคาญ ผ่านกินข้าวกินปลาไม่ลงเอาดื้อๆ ขนาดสอนจนปากเปียกปากแฉะ เองก็ยังเอาดีไม่ได้ ก็มันมากไปนี่ครับยาย เลยเข้าหูซ้าย ทะลุหูขวา ไม่หลงเหลือไว้ในสมองเลย หลานชายเถียงไปข้างๆ ขู่ๆ ต่อไปเวลายายหรือครูสอน เองก็เอามืออุดหูไว้ข้างหนึ่งก็แล้วกันนะ จะได้ไม่ทะลุออกไป ยายแนะนำ ครั้นเห็นหลานอิ่มข้าว จึงท้วงว่า อะไรกัน ทำไมถึงอิ่มเร็วนัก จะกินลงได้ยังไง กินข้าวผสมเสียงบ่นของยายน่ะ มันอร่อยนักหรือ ลองยายมาเป็นผมบ้างแล้วจะรู้ หลานชายกระเงากระงอด ไอ้หนูเอ้ย เอ็งโชคดีนะที่มียายคอยอบรมบ่มนิสัยอย่างนี้ เอาเถอะ วันนี้เอ็งจะรู้สึกรำคาญว่ายายจู้จี้ขี้บ่น แต่วันข้างหน้า เอ็งจะรู้ว่ามันมีประโยชน์ต่อเอ็งอย่างมหาศาลเชียวละ จำคำยายเอาไว้ ไม่เห็นหลานอิ่ม ยายก็พลอยกินไม่ลงไปด้วย จึงล้างมือและหยิบก้อนข้าวที่เหลือคืนลงในหม้อดิน เหมือนที่หลานเคยทำ อย่าลืมห่อข้าวไปกินที่โรงเรียนล่ะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อเขา ครับไม่ลืมหรอก ยายบอกผมทุกวัน ผมจะลืมได้ยังไง หนุ่มวัยสิบหกประชด เขาจัดการคดข้าวใส่ใบตองพร้อมปลาทูทอดกับปูเค็มอย่างละหนึ่งตัว บางวันก็มีไข่ต้มกับน้ำพริกมะขาม บางวันยายก็ปิ้งปลาเกลือให้ไป เพื่อนๆเขามีแกงหมูแกงไก่ไปกินร่วมวงกัน ส่วนตัวเขาอับอายไม่กล้าไปร่วมวงกับใคร ต้องแอบไปกินคนเดียวที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา และก็ได้อาศัยน้ำในแม่น้ำนั้นดื่มและล้างมือล้างปาก เรื่องที่จะซื้อเขากินนั้นไม่ต้องพูดถึง ไม่ใช่เพราะเขาจนกว่าคนอื่นแต่เพราะเขามียายตระหนี่เหนียวแน่นที่สุดในตำบลนั้นต่างหาก ตกลงผมทำงานใช้หนี้ยายมาสิบสองวันแล้วนะครับ หนุ่มน้อยยังไม่ลืมเรื่องหนี้สิน สิบวันไอ้หนูเอ็งอย่าโกงยาย คนอายุเจ็ดรอบแย้ง ผมไม่ได้โกงแต่ผมจดไว้จริงๆ ถ้าผมโกหกยายแล้วก็ ขอให้ถูกฟ้าผ่าตาย เด็กหนุ่มสาบาน อย่าไอ้หนูอย่าสาบาน ยายรีบห้ามพร้อมโบกไม้โบกมือ เล่นกับใครไม่เล่น ยายจะบอกให้นะ สมัยที่ยายยังสาว มีผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อยายมะเฟือง แกโกหกเป็นไฟเลย และก็ชอบสาบานขอให้ถูกฟ้าผ่าตาย แต่เวลาที่ฝนตก แกก็จะลงไปแอบอยู่ในตุ่มน้ำเพราะกลัวฟ้าผ่า อยู่มาวันหนึ่ง แกคงจะถึงคราวตายหรือไม่ก็เป็นเพราะฟ้าท่านรำคาญ พอแกกล่าวคำสาบานเสร็จ พายุฝนก็มาเลยทั้งๆที่เป็นหน้าหนาว แกกลัวจนตัวสั่น รีบวิ่งไปซ่อนในตุ่มน้ำ ไอ้หนูเอ็งเชื่อไหม ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาที่ตุ่ม ตัวแกดำเป็นตอตะโกตายคาที่ทั้งๆที่ตุ่มไม่แตก นี่ผัวแกเล่าให้ยายฟังนะ เขาเอาศพไปไว้ที่วัดสวดเจ็ดวันก็เผา วันเผาก็เกิดพายุฝนอีก ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมาบนเชิงตะกอนที่โลงศพของแกตั้งอยู่ รุ่งเช้าเขามาเก็บกระดูกเอาใส่โกศไปไว้บ้าน ฟ้าก็ผ่าลงมาอีกที่โกศ ตกลงยายมาเฟืองถูกฟ้าผ่าถึงสามครั้งสามคราด้วยกัน ขนาดตายไปแล้วฟ้าท่านยังตามมาลงโทษ ยายเล่า แล้วมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ถามอย่างสนใจแกมหวั่นหวาด ไม่มีเลยสักคน ท่านคงตั้งใจลงโทษยายมาเฟืองคนเดียว มันก็แปลกนะไอ้หนู เวรกรรมมีจริงไม่ต้องสงสัย คนอายุเจ็ดรอบสรุป ยายไม่สงสัยแต่ผมสงสัยนี่นา เอาเถอะ ถ้ายายว่าสิบวันก็สิบวัน ผมยอมให้ยายโกงไปสองวัน เขาแข็งใจพูดด้วยกลัวจะเป็นอย่างยายมะเฟือง อย่ามาทำเป็นไก่หน่อยเลยน่า เอ็งกลัวฟ้าผ่าตายก็บอกมาตามตรงเถอะ ยายรู้เท่าทันจนได้ หลานชายไปโรงเรียนแล้ว ยายจึงจัดการขุนข้าวนางดำกับนางด่าง จากนั้นจึงหาบสาแหรกคู่ชีพใส่ผลไม้ไปขายตามปกติ ตั้งแต่หลานชายหาบผักสวนครัวไปขายยังตลาดบางขาม ยายก็มีหน้าที่ขายเฉพาะผลไม้ และก็นอนค้างที่วัดเช่นเคย แม้จะล่วงกาลผ่านวัยมาถึงแปดสิบสี่หน้าฝน แต่ยายยังคงแข็งแรง กระฉับกระเฉงกว่าคนในวัยเดียวกัน ซึ่งบางคนช่วยตัวเองไม่ได้แล้ว จึงเป็นภาระที่ลูกหลานจะต้องคอยป้อนข้าวป้อนน้ำ หรือแม้กระทั่งคอยเช็ดปัสสาวะอุจจาระให้ ยายคิดว่าตัวเองโชคดีที่ไม่ต้องเป็นอย่างนั้น คงเป็นเพราะได้สะสมบุญเก่าไว้มาก จึงทำให้สุขภาพดี มีโรคน้อยไม่ค่อยเจ็บป่วยเหมือนใครเขา ยายตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า วันใดที่ช่วยตัวเองไม่ได้ ขอให้วันนั้นจงเป็นวันสุดท้ายของชีวิต ขออย่าให้ต้องเบียดเบียนลูกหลานด้วยการให้เขามาคอยป้อนข้าวป้อนน้ำเฉกเช่นคนอื่นๆเลย สายมากแล้วยังไม่เห็นหลานชายกลับจากขายของ ยายเริ่มกังวลด้วยเกรงว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหลานรัก เฝ้าชะเง้อชะแง้มองไปที่ประตูรั้วบ้านหลายครั้ง ก็ไม่เห็นแม้เงาของหนุ่มน้อย จะว่าขายไม่ดีก็คงไม่ใช่ เพราะตั้งแต่ให้ตะกรุดของสมเด็จโตไป ก็ขายดิบขายดีหมดก่อนคนอื่นทุกวัน ยายครุ่นคิด หรือว่าถูกปล้น เดี๋ยวนี้โจรผู้ร้ายชุกชุมกว่าแต่ก่อน พวกชาวบ้านถูกปล้นวัวปล้นควายไม่เว้นแต่ละวัน แม้จะรู้สึกหิวข้าว แต่ความเป็นห่วงหลานทำให้ไม่นึกอยากกิน เราจะออกตามหา หรือว่าจะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านดีหนอ ยายคิดละล้าละลัง ครั้นมองไปเห็นหลานชายหาบสะแรกเดินโซซัดโซเซเข้าประตูรั้วมา ก็ทิ้งจอบเดินไปหาหลาน ไอ้หนู เกิดอะไรขึ้น ทำไมเลือดท่วมตัวอย่างนี้ ใครมันทำร้ายเอง บอกมาสิ ยายจะไปตามฆ่ามัน คนอายุแปดสิบสี่พูดเพราะความรักหลาน ยายนะหรือจะฆ่าคน แค่ยุงตัวเดียวยายก็ไม่เคยฆ่า เออนะ ถึงจะไม่เคยฆ่ายุง ก็ฆ่าคนได้ ถ้าคนคนนั้นมันมาทำร้ายหลานยาย ยายไม่กลัวตกนรกหรอครับ ผู้เป็นหลานเย้า รู้สึกหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง เพราะความซาบซึ้งในความรักที่ยายมีต่อเขา เออจริงของเอง ถ้ายายไปฆ่าเขา ยายก็ต้องตกนรก เขาทำบาปก็ตกนรกอยู่แล้ว ถ้ายายไปฆ่าเขา ก็ต้องพลอยตกนรกไปด้วย ถ้าอย่างนั้นยายไม่ฆ่าดีกว่านะไอ้หนูนะ ถึงยายจะรักเองมากเพียงใด แต่ยายก็ยังกลัวนรก ว่าแต่ว่าเองไปทำอะไรมา เสื้อแสงมือไม้ถึงได้เปื้อนเลือดเกลอะกรังอย่างนี้ ยายถามสาเหตุ ผมไปเป็นหมอตำแยเอาลูกออกให้เขานะสิครับ หนุ่มน้อยตอบ ยังตื่นเต้นไม่หายกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆ ใครเขาอับจนถึงขนาดมาจ้างเองเชียวหรือ ยายว่าคนคนนั้นมันน่าจะบ้า ไม่บ้าก็คงจะเมา หรือไม่ก็ทั้งสองอย่าง ยายปรามาสด้วยไม่เชื่อว่าหลานจะทำได้ เขาไม่บ้าไม่เมาหรอกยาย แล้วเขาก็ไม่ได้จ้างผมด้วย มันเป็นความบังเอิญนะครับ เขากำลังเดินทางไปคลอดลูกที่บ้านแม่เขา แต่เกิดปวดท้องกลางทาง ผมก็เลยต้องช่วย ยายลองทายซิว่าเขาเป็นใคร ผมบอกใบ้ให้ก็ได้ว่า เป็นคนในตำบลบางม่วงหมู่นี่แหละ หนุ่มน้อยชี้แจงแถมท้ายด้วยคำถาม ยายจะไปรู้ได้ยังไง คนตำบลนี้มีตั้งหลายร้อย ใช่ว่ายายจะรู้จักเขาไปหมดทุกคน แต่คนตำบลบางม่วงหมู่เขารู้จักยายกันทั้งนั้น เพราะยายเป็นคนขยันที่สุดในตำบล แล้วฝีมือทำข้าวต้มหัวงอกของยายก็หาตัวจับยาก แต่การที่ทุกคนเขารู้จักยาย ก็ไม่ได้แปลว่ายายต้องรู้จักเขาทุกคนนี่นา ไอ้หนูเองจะบอกก็รีบบอก อย่ามัวพูดเยินเยอะให้เสียเวลา แล้วนี่ไม่ไปโรงเรียนหรือสายป่านนี้แล้ว ยายห่วงเรื่องเรียน จะไปได้ยังไงยาย เดี๋ยวก็ถูกครูตีอีก ใครไปสายครูเขาเคี่ยนหน้าแถวตอนเคารพธงชาติ หลานชายบอก ใครเขาจะมัวมาเข้าแถวรอเคี่ยนเองอยู่เล่าไอ้หนู ป่านนี้เขาเข้าห้องเรียนกันหมดแล้ว เขาไม่เคี่ยนวันนี้แต่จะเคี่ยนพรุ่งนี้ สู้ขาดเลยดีกว่าพรุ่งนี้ผมก็เขียนใบลา แล้วก็จับมือยายลงชื่อรับรอง นะยายนะ ความกลัวว่าหลานจะถูกเคี่ยนยายจึงจำใจรับปาก ถ้าเช่นนั้นก็ไปล้างมือเปลี่ยนเสื้อผ้าเสียก่อน เสร็จแล้วก็กินข้าวเช้ากันให้อิ่มหนำสำราญ และค่อยเล่าเรื่องหมอตำแย ยายหิวจนตาลายแล้ว ดีเหมือนกันผมเองก็หิวทั้งหิวทั้งเหนื่อย หนุ่มน้อยยอมตาม ถ้าขืนเล่าตอนนี้ยายจะต้องกินข้าวไม่ลงเพราะความเป็นห่วงหลานสาว ก็ผู้หญิงที่เขาทำคลอดให้นั้นเป็นลูกสาวคนโตของป้าจิต และป้าจิตก็เป็นลูกสาวคนที่สามของยาย อิ่มข้าวแล้วยายก็คงจะชวนเขาไปเยี่ยม กลับจากเยี่ยมลูกสาวของป้าจิต เขาก็จะขออนุญาตยายไปเยี่ยมมารดา ได้เห็นความทุกข์ยากแสนสาหัสของผู้เป็นหญิงตอนคลอดแล้ว ทำให้เขาเห็นอกเห็นใจทุกคนที่เป็นแม่ยายเคยพูดเปรียบเทียบให้เขาฟังว่าการออกลูกก็เหมือนกับการออกรบ ถ้าโชคดีก็รอดชีวิตกลับมาได้ แต่ถ้าโชคร้ายก็ตายในสนามรบ หนุ่มน้อยเพิ่งจะตระหนักชัดว่า แม่จวนมารดาของเขาเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญที่สุดในโลกเพราะเคยออกศึกมาถึงสิบครั้ง